ช่องรักคันทอสวัสดีครับคลิมนี้เป็นเอาทางหาหน่อยรอบดิดและหาหน่อยเอ็กต้าของมาดามยูวันที่7ันว่าคุม2568แนวทางคืนนี้วิ่งรูด2กับ9จอด20 21เน้น24 26จอด90 94เน้น91 และ96ชุด3ตัว529ชอบเลขตัวไหนเย่าลืมตันเลขน,นะครับแนวทางโดยมาดามยู่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเงปังปถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรักรังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ